สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะแชร์ข่าวเล่าเรื่องอัปเดตเยียวยาเกษตรกรนะคะประจำวันที่ 15 กันยายน 2563 เช็คสถานะวันสุดท้ายจ่ายเงินเยียวยา 3 กลุ่มตกหล่นนะคะล่าสุดเยียวยาเกษตรกรตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยา 15,000 บาท กลุ่มล่าสุดผ่าน www.moac.go.th โอกาสสุดท้ายวันนี้ 15 กันยายนนะคะโครงการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนล่าสุดมาตรการช่วยเหลือที่มติคณะรัฐมนตรีได้ขยายเวลาในการจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังคงตกหล่นทั้งสิ้น 4 กลุ่มนะคะไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนก็คือวันนี้โดยตั้งเป้าหมายช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ตกหล่นที่เหลือให้ครบทั้งหมดภายในช่วงระยะเวลาดังกล่าวซึ่งทางธ.ก.ส.เองก็ได้ดำเนินการเร่งโอนเงินเยียวยากลุ่มตกหล่นอย่างต่อเนื่อง 15 กันยายนถือเป็นวันสุดท้ายของการเยียวยาเกษตรกรกลุ่มที่ตกหล่นซึ่งเกษตรกรที่ลงทะเบียนรับสิทธิตามมาตรการเยียวยาเกษตรกรนั้นสามารถตรวจสอบเงินเยียวยาหรือสิทธิในการรับความช่วยเหลือในโครงการดังกล่าวได้ที่เมนูตรวจสอบสิทธิเงินเยียวยาเกษตรกรโดยเมื่อเข้าไปยังเมนูดังกล่าวแล้วกรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักในช่องนะคะก็จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองได้สำหรับเกษตรกรที่จะได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการเยียวยาเกษตรกรภายในวันที่ 15 นี้นะคะได้แก่เกษตรกรที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้อย่างสมบูรณ์ได้แก่เกษตรกรที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้อย่างสมบูรณ์ทันในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 แต่ได้รับการตรวจสอบและรับรองสิทธิ์อย่างสมบูรณ์เรียบร้อยภายหลังและตั้งกรอบจ่ายเงินให้ภายในวันที่ 15 กันยายนนะคะรับรวดเดียว 15,000 บาทกลุ่มต่อไปได้แก่เกษตรกรที่ไม่ได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือภายใต้โครงการเยียวยาเกษตรกรอย่างต่อเนื่องเกษตรกรที่ไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาภายใต้โครงการเยียวยาเกษตรกรเนื่องจากช่วงแรกมีความซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันอันนี้ก็คือจ่ายรวดเดียว 15,000 บาทนะคะและกลุ่มสุดท้ายเกษตรกรที่ยื่นอุทธรณ์และผ่านการพิจารณาแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายให้ทันภายใน 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาจ่ายรวดเดียว 15,000 บาทเหมือนกัน เกษตรกรในกลุ่มดังกล่าวนี้สามารถตรวจสอบสิทธิ์หรือสถานะเงินเยียวยาได้ที่ www.moac.go.th ดังนั้นหากใครที่ยังสงสัยตนเองอยู่ในข่ายดังกล่าว สามารถตรวจสอบสถานะได้ทางเว็บไซต์ในโครงการเยียวยาเกษตรกร หรือโทร 025586555 อัปเดตล่าสุดจากเยียวยาเกษตรกรนะคะ 3 กลุ่มตกหล่นเช็คสถานะวันสุดท้าย 15 กันยายนนะคะ